สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Unlock the หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ช่องที่จะพาคุณก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ เพื่อปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในพลังเงียบที่อันตรายที่สุดในเชิงจิตวิทยา พลังที่ไม่ต้องใช้เสียงไม่ต้องตอบโต้ แต่กลับทำให้ศัตรูหวาดกลัวคุณเอง หัวข้อของวันนี้คือ ทำไมคนที่วางตัวดีถึงทำให้ศัตรูกลัวเองได้โดยไม่ต้องตอบโต้ คลิปนี้เราจะแบ่งเนื้อหาออกเป็นทั้งหมด สิบห้า หัวข้อหลัก ที่จะพาคุณเข้าใจว่าทำไมความนิ่งจึงเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด และการวางตัวอย่างสุขุมกลับทำให้คุณเหนือกว่าในเกมที่คนอื่นอยากจะดึงคุณลงไปเล่น ถ้าคุณเคยถูกดูถูกโดนจิกกัด หรือรู้สึกอยากตอบโต้ใครสักคน อย่าเพิ่งรีบโต้กลับ เพราะวันนี้คุณจะได้รู้ว่า แค่คุณวางตัวให้ถูกศัตรูก็จะแพ้ภัยตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องเปลืองพลังแม้แต่นิดเดียว ไปเริ่มกันเลยครับ การวางตัวดีคืออำนาจเงียบที่ทำให้คนคิดร้ายกลัวโดยไม่รู้ตัว ในโลกที่เต็มไปด้วยการชิงดีชิงเด่นวาทกัดแซะและความต้องการเอาชนะผู้อื่นการวางตัวดี จึงกลายเป็นคุณสมบัติที่ดูเหมือนจะอ่อนแอในสายตาของคนทั่วไป เพราะคนส่วนใหญ่มักตีความว่าความนิ่งคือการยอมแพ้ความสุขุม คือความไม่กล้าสู้และการไม่ตอบโต้ คือการยอมให้ถูกกระทำโดยไม่ลุกขึ้นปกป้องตนเอง แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม คนที่วางตัวดีนั้นไม่ได้อ่อนแอหากแต่แข็งแกร่งอย่างสงบเขาไม่จำเป็นต้องออกเสียงไม่ต้องโต้กลับด้วยคำพูดแรงๆหรือใช้อารมณ์ เพื่อแสดงความเหนือกว่าแต่กลับสามารถทำให้คนที่จ้องจะโจมตีต้องชะงักต้องเงียบและต้องหวาดระแวงด้วยตัวของเขาเอง คลิปนี้จะพาคุณเข้าสู่แง่มุมลึกของจิตวิทยาการวางตัวที่กลายเป็นอาวุธทรงพลังในโลกที่เต็มไปด้วยความสับสนว่าทำไมเพียงแค่วางตัวดี ศัตรูก็เริ่มหวั่นไหวแม้คุณจะไม่พูดสักคำเดียวก็ตาม หนึ่ง ความนิ่งคือภาพสะท้อนของคนที่ควบคุมเกมอยู่ เวลาคนเราเจอสถานการณ์ที่ถูกยั่วยุถูกพูดจาเสียดสี หรือโดนใครบางคนพยายามจะทำให้รู้สึกด้อยลงสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักทำคือตอบโต้กลับ ไม่ว่าจะเป็นการโต้เถียงทันทีใช้อารมณ์ หรือพยายามพิสูจน์ตัวเอง เพื่อให้ดูเหนือกว่า ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่กลับกลายเป็นว่าการตอบโต้เหล่านี้มักทำให้คุณหลุดจากตำแหน่งของผู้ควบคุมเกมไปโดยไม่รู้ตัว ตรงกันข้ามคนที่เลือกจะนิ่งในจังหวะที่คนอื่นกำลังโกลาหลกลับมีพลังในตัวเองที่น่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อความนิ่งนั้นไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการควบคุมอารมณ์ควบคุมสถานการณ์ และควบคุมเกมทางจิตวิทยาโดยสมบูรณ์ จิตวิทยาเชิงพฤติกรรมได้ชี้ว่าในสถานการณ์ที่เกิดแรงกระตุ้นจากภายนอกคนที่สามารถควบคุมการตอบสนองของตัวเองได้คือคนที่เหนือกว่าทางความคิดการนิ่งไม่ใช่เพราะไม่รู้จะพูดอะไรแต่เป็นการเลือกไม่พูดเพราะรู้ดีว่าไม่มีคำใดมีพลังเท่ากับความเงียบที่มั่นคง คนที่คิดร้ายมักหวังผลจากการกระตุ้นให้คุณโกรธพูดแรงหรือหลุดจากการวางตัว แต่เมื่อคุณกลับนิ่งเฉย และไม่ตอบสนองตามที่เขาคาดหวังความนิ่งของคุณจะกลายเป็นกระจกที่สะท้อนความวุ่นวายของอีกฝ่ายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นจนเขาเองต้องรู้สึกอึดอัดกับความสงบของคุณ และในที่สุดก็หวาดระแวงว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย สอง คนที่รู้จักคุณค่าของตัวเองไม่จำเป็นต้องเอาชนะใคร ศัตรูที่แท้จริงของคนเราในชีวิตจริงมักไม่ใช่คนที่ตะโกนด่าเราตรงๆ แต่เป็นคนที่คอยลดทอนคุณค่าเราอย่างเงียบๆ เช่นคนที่พูดจาเสียดสีในที่ทำงานคนที่ชอบล้อเลียน หรือพูดให้คนอื่นหัวเราะเยาะคุณ โดยที่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือแม้แต่คนที่แกล้งทำเป็นหวังดี แต่จริงๆแอบจิกกัดเราอยู่ตลอด คนเหล่านี้ไม่ได้ต้องการชนะด้วยเหตุผล แต่ต้องการชนะด้วยการทำให้คุณรู้สึกด้อยลง เพื่อให้ตัวเขารู้สึกเหนือกว่า และเมื่อคุณตอบโต้กลับคุณอาจจะรู้สึกเหมือนได้เอาคืน แต่ในความจริงคุณก็ได้เล่นไปตามเกมของเขาแล้ว แต่คนที่วางตัวดีรู้คุณค่าของตัวเอง และมีฐานะทางจิตใจมั่นคง จะไม่เข้าไปเล่นในเกมนั้น เลยเขาไม่จำเป็นต้องพูดแข่งไม่ต้องอธิบายไม่ต้องขุดคุย หรือแม้แต่เถียงกลับ เพราะเขารู้ว่าเขาเป็นใคร และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ใครเข้าใจ การรู้คุณค่าในตนเองจึงเป็นเสมือนเกราะจิตวิทยาที่ทำให้คุณไม่ถูกรบกวนจากคำพูดหรือพฤติกรรมใดๆของคนคิดร้าย และเมื่ออีกฝ่ายเห็นว่าคุณไม่หวั่นไหว เขาจะเริ่มตั้งคำถามในใจว่าทำไมคุณนิ่งขนาดนี้ หรือเขาซ่อนอะไรอยู่ จนกลายเป็นความรู้สึกไม่มั่นคงและกลัวคุณขึ้นมาเอง สาม การวางตัวดีทำให้คนอื่นต้องคอยระวังตัว แม้คุณไม่ทำอะไรเลย หนึ่งในพลังลึกลับที่การวางตัวดีสร้างขึ้นได้อย่างทรงพลังที่สุด คือการทำให้คนอื่นคาดเดาคุณไม่ได้ ลองคิดดูว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณไม่โต้ตอบไม่เปิดเผยอารมณ์ และยังคงรักษาความสงบเสมอคนที่จ้องจะเล่นงานคุณจะเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในแผนของตนเอง เพราะเขาไม่สามารถอ่านเกมคุณได้ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือไม่ว่าเขาคิดร้ายไม่รู้ว่าคุณกำลังจะโต้กลับเมื่อไหร่หรือคุณอาจรู้อยู่แล้วแต่แกล้งนิ่งอยู่ ความไม่แน่ใจนี่แหละคือกับดักทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดในเชิงการวางตัว ในทางจิตวิทยาการที่คนหนึ่งไม่สามารถคาดเดาการตอบสนองของอีกฝ่ายได้จะทำให้เกิดภาวะความไม่มั่นคงในจิตใจ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นความเครียดความระแวง และความรู้สึกว่าเราอาจพลาดเองโดยไม่รู้ตัว การวางตัวดีจึงเปรียบเหมือนกับการวางหมากอย่างสุขุมคุณไม่ต้องเดินเกมเร็วไม่ต้องประชันหน้าแต่ใช้จังหวะ และความเงียบสร้างสนามพลังที่ทำให้คนอื่นไม่กล้าเข้าใกล้คุณแบบไม่รู้ตัว สี่ คนที่ไม่วิ่งไล่ตามคำอธิบายมักเป็นคนที่เข้าใจพลังของความเงียบ ในสังคมปัจจุบันหลายคนตกหลุมพรางของความจำเป็นในการอธิบายตัวเอง เมื่อถูกเข้าใจผิด เมื่อถูกกล่าวหา หรือเมื่อมีใครพยายามบิดเบือนภาพลักษณ์ของเขาการอธิบายกลายเป็นกลไกป้องกันตัวทางจิตที่ให้ความรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อยืนยันว่าความจริงอยู่ฝั่งเรา แต่คนที่วางตัวดีและเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ลึกซึ้งมักไม่เลือกจะทำแบบนั้น เพราะพวกเขารู้ว่าคนที่เชื่อในคำโกหกง่ายๆ โดยไม่พยายามรู้จักเราให้ดีพอ ไม่ใช่คนที่ควรให้ความสำคัญ และการพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเป็นการเสียพลังโดยเปล่าประโยชน์ พลังของความเงียบจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการแสดงจุดยืนอย่างสง่างามว่า ฉันไม่จำเป็นต้องชี้แจงเพราะฉันมั่นใจในความจริง การไม่อธิบายตัวเองในเวลาที่ถูกโจมตีจึงเป็นการบอกแบบเงียบๆว่า ฉันเหนือกว่าคำกล่าวหาเหล่านั้น และเมื่อคุณนิ่งไม่ปกป้องตัวเองด้วยวาจาคนที่พยายามโจมตีกลับเริ่มรู้สึกประหลาดใจ เพราะเขาไม่สามารถดึงคุณลงมาเล่นเกมของเขาได้เขาจะเริ่มตั้งคำถามว่าคุณกำลังรอจังหวะอะไรอยู่ หรือคุณมีแผนอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และสุดท้ายกลายเป็นว่าเขากลัวเงาของคุณเอง การไม่อธิบายให้ทุกคนเข้าใจ จึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการเลือกที่จะรักษาศักดิ์ศรีความมั่นใจ และพลังในความเงียบ ซึ่งแหลมคมยิ่งกว่าคำพูดใด ๆ ห้า ความมีวุฒิภาวะคืออาวุธเงียบที่ทำให้คนคิดร้ายรู้สึกต่ำต้อยในตัวเอง การวางตัวดีไม่ได้หมายถึงเพียงแค่นิ่งเฉย หรือไม่โต้ตอบ แต่คือการแสดงออกถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงกว่าคนทั่วไป เมื่อคุณมีวุฒิภาวะคุณจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ชี้นำพฤติกรรมไม่ให้ความโกรธความน้อยใจ หรือความเสียหน้าเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างไร แทนที่จะสวนกลับด้วยถ้อยคำเจ็บแสบคุณเลือกยิ้มบางๆแล้วเดินจากมา แทนที่จะโพสต์แข่งเพื่อพิสูจน์ตัวเองคุณเลือกปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แทนที่จะพูดให้คนอื่นเสียหน้าคุณเลือกวางตัวให้สูงพอจนอีกฝ่ายอายเอง วุฒิภาวะคือสิ่งที่ไม่สามารถแกล้งทำได้ และคนที่ไม่มีวุฒิภาวะ จะรู้สึกด้วยทันทีเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่มีความสงบมั่นคง และไม่ถูกดึงให้ลงไปตบตีกับสิ่งเล็กน้อย ในจิตวิทยามนุษย์คนเรามักจะกลัวในสิ่งที่ตนเองไม่สามารถเป็นได้ และถ้าศัตรูของคุณคือคนที่มีอารมณ์วู่วามชอบยั่วชอบใช้คำพูดเป็นอาวุธ เขาจะรู้สึกแพ้ทันทีเมื่อเห็นว่าคุณไม่แม้แต่จะสะทกสะท้านต่อการยั่วยุนั้น เขาจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่โกรธเลย หรือเขาเห็นเราไม่สำคัญพอจะใส่ใจ และในที่สุดความรู้สึกว่าตัวเองไร้พลังจะค่อยๆกัดกินเขาเองจากข้างใน หก การวางตัวดีทำให้คนมองคุณอย่างเงียบๆและให้เกียรติคุณโดยไม่ต้องร้องขอ หนึ่งในสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของคนที่วางตัวดี คือเขาไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความเคารพจากใครเพราะคนอื่นจะให้เกียรติคุณโดยไม่รู้ตัวผ่านการสังเกตการสัมผัส และความรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใคร ในสังคมที่เต็มไปด้วยเสียงดังการเรียกร้องการโชว์พลังคนที่มีความเงียบสุขุม และสงบมักถูกสังเกตได้ง่ายกว่าคนที่พยายามจะเด่นเสียอีก พฤติกรรมที่คุณไม่โต้เถียงเวลาโดนตำหนิ การที่คุณไม่ลงไปพูดถึงใครลับหลัง หรือแม้แต่การที่คุณเลือกจะเก็บตัวเองให้สะอาดจากเกมนินทา และการชิงดีชิงเด่น สิ่งเหล่านี้จะสะสมกลายเป็นภาพลักษณ์เงียบๆที่น่าเคารพในสายตาคนรอบข้าง และเมื่อศัตรูพยายามโจมตีคุณในที่สาธารณะคนอื่นจะสังเกตเห็นได้ทันทีว่าใครกันแน่ที่ดูไม่สง่างาม และเขาจะเริ่มไม่กล้าแตะต้องคุณเพราะเกรงว่าจะแพ้ในสายตาคนหมู่มาก จิตวิทยาสังคมยืนยันว่าภาพลักษณ์เป็นเครื่องมืออันทรงพลังของคนที่วางตัวดี มันทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกัน โดยที่คุณไม่ต้องยกมือขึ้นสู้เลยด้วยซ้ำ เพราะการเคารพเกิดจากการสังเกตไม่ใช่การเรียกร้อง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่วางตัวดี จึงทำให้คนคิดร้ายรู้สึกกลัวแม้เขาจะไม่ตอบโต้อะไรเลย เจ็ด คนที่รู้จักเลือกเงียบให้ถูกจังหวะ คือคนที่ควบคุมเกมอยู่ตลอดเวลา ในสนามของความขัดแย้งมีคนมากมายที่คิดว่าใครพูดมากกว่าชนะ หรือใครพูดทันทีได้เปรียบ แต่ในความจริงทางจิตวิทยาคนที่เงียบอย่างแม่นยำ และเงียบในเวลาที่ควรต่างหากคือคนที่มีอำนาจเหนือสถานการณ์ ความเงียบไม่ใช่การหลบหนี แต่เป็นการเลือกที่จะไม่เล่นในเกมที่อีกฝ่ายพยายามลากคุณเข้าไป เมื่อคุณเลือกเงียบแสดงว่าคุณไม่ได้ถูกผลักด้วยอารมณ์ แต่คุณกำลังสังเกตอยู่และคิดก่อนจะก้าวไป ในจังหวะที่คนอื่นวู่วาม ในขณะที่อีกฝ่ายพ่นคำพูดร้อนแรง คุณกลับนิ่งฟังสังเกตและไม่ตอบโต้อะไรเลย นั่นคือช่วงเวลาที่เขาเริ่มสับสนเริ่มไม่แน่ใจว่าคุณคิดอะไรอยู่ ความไม่แน่ใจนี้เองที่จะทำให้เขาระแวง และเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาอาจคิดว่าคุณกำลังวางแผนตอบโต้ หรือบางทีเขาจะเริ่มคิดว่าคุณรู้อะไรบางอย่างที่เขาไม่รู้ และความกลัวจะก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ จนเขาต้องพ่ายแพ้ให้กับความเงียบของคุณเอง การเงียบให้ถูกจังหวะ จึงไม่ใช่แค่การป้องกันตัว แต่มันคือการควบคุมเกมอย่างสุขุม เพราะคนที่ไม่พูดอะไรเลยแต่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่มั่นคงคือคนที่น่ากลัวที่สุดในสนามนี้ แปด คนที่ไม่ใช้พลังกับศัตรูจอมปลอมคือคนที่เก็บแรงไว้ชนะในระยะยาว หนึ่งในเหตุผลที่คนวางตัวดีดูนิ่งมากเวลาโดนกระแทกหรือโดนดึงเข้าสู่ความขัดแย้งคือ เพราะเขารู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ควรเสียเวลาไปตอบโต้ คนบางคนดูเหมือนเป็นศัตรู แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีพลังมากพอจะทำอะไรคุณได้เลย เขาแค่เสียงดังเขาแค่เรียกร้องความสนใจ เขาแค่ต้องการให้คุณหันมามอง แต่คุณต่างหากคือคนที่เลือกจะไม่เสียเวลาสนองเกมนั้น คนวางตัวดีเข้าใจว่าพลังชีวิตมีจำกัดการจะทุ่มแรงทุ่มความคิดทุ่มเวลาไปกับคนที่ไม่มีคุณค่ามันเท่ากับเอาพลังไปเททิ้ง เขาจึงเลือกไม่เล่นตาม เลือกเดินผ่านเสียงนินทา เลือกเมินคำประชด เลือกไม่เข้าสู่พื้นที่ดราม่า เพราะเขาเก็บพลังเหล่านั้นไว้พัฒนาตัวเอง ไว้สร้างความสำเร็จ ไว้ต่อยอดอนาคต และไว้ตอบโต้อย่างเงียบๆด้วยชีวิตที่เหนือกว่า เมื่อเวลาผ่านไปคนที่เคยคิดร้ายจะเริ่มเข้าใจว่า เขาไม่เคยสนใจเราเลย เขาไปไกลเกินกว่าที่เราจะตามได้ทัน และความรู้สึกพลาดจะกัดกินเขาแทน นี่คือพลังของคนที่วางตัวดีที่ไม่จำเป็นต้องใช้เสียง แต่ใช้ระยะเวลาและผลลัพธ์ของชีวิตเป็นคำตอบที่ทรงพลังยิ่งกว่า เก้า เมื่อคุณมีหลักการคนที่คิดร้ายจะรู้ทันทีว่าเล่นงานคุณยาก คนที่วางตัวดีมักไม่ได้แค่สงบนิ่งเฉยๆเท่านั้น แต่ภายในจิตใจของเขามักมีกรอบความคิดที่มั่นคง เขามีหลักที่ชัดเจนในชีวิตว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควร อะไรยอมได้อะไรยอมไม่ได้ และเขาจะไม่ออกนอกกรอบของตัวเองเพื่อโต้ตอบกับใครแบบไร้ทิศทาง นี่คือสิ่งที่ทำให้ศัตรูกลัว เพราะเมื่อคุณมีหลักคุณจะไม่อ่อนไหวต่อการยั่วยุ คุณจะไม่ตกหลุมพรางคำยั่วโมโห คุณจะไม่ล้มตัวลงไปนอนในดราม่าที่เขาสร้าง ในทางจิตวิทยาคนที่มีจุดยืนมั่นคงจะส่งพลังให้คนรอบข้างรับรู้ได้ ไม่ว่าจะจากสายตาน้ำเสียงหรือแม้แต่ท่าทางการนั่งเดิน และจุดยืนนี้เองคือกรอบเหล็กที่ศัตรูไม่สามารถทะลุเข้ามาทำร้ายคุณได้ง่ายๆ พวกเขาจะลองพยายามดึงคุณลงมาให้ต่ำเท่ากับเขา แต่เมื่อคุณยังคงยืนสูง โดยไม่ต้องเหยียบใครเขาจะรู้ว่าคุณไม่ใช่เหยื่อที่เขาจะเล่นงานได้ตามใจ ความมั่นคงในหลักการไม่ใช่สิ่งที่พูดให้คนอื่นเชื่อ แต่คือสิ่งที่แสดงออกด้วยการกระทำอย่างต่อเนื่อง และเมื่อศัตรูเห็นว่าคุณไม่เคยหวั่นไหวไม่เคยลดตัวลงเล่นเกมเดียวกัน เขาจะเริ่มถอย จะเริ่มเกรง จะเริ่มกลัวคุณแม้คุณจะไม่เคยพูดอะไรเลย สิบ คนที่ไม่ต้องรีบร้อนพิสูจน์ตัวเองมักเป็นคนที่น่าเกรงขามที่สุด ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบแข่งขันการนิ่งเฉยกลายเป็นสิ่งที่สวนทางจนใครหลายคนตีความว่า อ่อนแอ แต่สำหรับผู้ที่วางตัวดีอย่างแท้จริง การไม่รีบพิสูจน์ตนเองไม่โต้แย้งไม่ตอบโต้ทันทีไม่ได้แปลว่าเขายอมรับความพ่ายแพ้ มันคือการเลือกพิสูจน์ในสนามที่คู่ควร ต่างหาก คนที่มีศักยภาพจริงไม่จำเป็นต้องตะโกนให้ใครรู้ เขาไม่ต้องไล่อธิบาย ไม่ต้องเถียงกลับ ไม่ต้องแสดงออกว่าฉันเก่งแค่ไหน เพราะเขาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เป็นจริงไม่ต้องเร่งอธิบายใครที่ตาเปิดใจเปิดจะเห็นเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้ศัตรูเริ่มกลัว เพราะศัตรูที่คาดหวังให้คุณหลุด ที่หวังให้คุณรีบแสดงอารมณ์ ที่หวังจะเห็นคุณวู่วาม กลับต้องเจอกับความสงบ ที่มั่นใจจนทำให้อีกฝ่ายเริ่มรู้สึกไร้พลังไปเอง ในทางจิตวิทยาการไม่รีบพิสูจน์ตัวเองคือการแสดงความเป็นเจ้าของตัวตนที่มั่นคง คนที่ไม่ต้องรีบทำให้ใครรัก ไม่ต้องรีบตอบโต้มลทิน แต่ใช้เวลาและพลังชีวิตกับสิ่งที่สร้างคุณค่าให้ตัวเองจริงๆ และคนประเภทนี้เองที่ทำให้ศัตรูกลัวที่สุด เพราะเขาไม่อ่อนแอจากเสียงภายนอก และเขาไม่หวั่นไหวต่อเกมที่ใครพยายามลากให้เขาเล่น สิบเอ็ด การไม่ตอบโต้ทันทีคือการให้เวลาอีกฝ่ายเผลอเปิดเผยธาตุแท้ของตัวเอง มีคนจำนวนไม่น้อยที่เล่นเกมลับหลัง ใช้คำพูดแทงข้างหลัง ใช้วิธีเสแสร้งให้คนอื่นมองคุณแย่ และหวังว่าคุณจะโต้กลับด้วยความรุนแรง เพื่อให้ตัวเขาเองดูดีขึ้น แต่คนที่วางตัวดีจะไม่หลงกลง่ายๆ เขาจะไม่รีบอธิบาย ไม่รีบโต้กลับ ไม่เอาอารมณ์ไประเบิดใส่ใคร เพราะเขารู้ดีว่าเวลาจะเป็นเครื่องมือที่เปิดโปงทุกอย่าง ยิ่งคุณเงียบ อีกฝ่ายยิ่งต้องเคลื่อนไหว ยิ่งคุณไม่หลงกล เขายิ่งต้องหาทางเร่งสถานการณ์ และเมื่อคนที่คิดร้ายเริ่มกระวนกระวายเขาก็มักจะพลาด มักจะเผยพิรุธ มักจะหลุดคำพูดหรือพฤติกรรมที่ชี้ชัดว่าใครกันแน่ที่เป็นต้นเหตุของความขัดแย้ง ในเชิงจิตวิทยาเมื่อคนหนึ่งนิ่งอีกคนหนึ่งจะเริ่มรู้สึกต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดการตอบสนอง และยิ่งคุณไม่ตอบสนองตามที่เขาหวังเขาจะยิ่งแสดงตัวออกมาโดยไม่รู้ตัว นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ศัตรูเริ่มกลัว เพราะเขารู้ว่าตัวเองพลาด และคุณก็เห็น โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย สิบสอง คนที่รักษาความสงบได้ในสถานการณ์ที่ร้อนแรงคือคนที่มีวินัยในอารมณ์สูงกว่าปกติ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเงียบในเวลาที่คุณถูกดูหมิ่น ไม่ง่ายเลยที่จะสงบในเวลาที่ถูกใส่ร้าย และยิ่งยากเข้าไปอีกที่จะยิ้มในเวลาที่ถูกท้าทายจากคนที่ตั้งใจดูถูกคุณ แต่นี่แหละคือสิ่งที่แยกคนทั่วไปกับคนที่วางตัวดีอย่างแท้จริง ในเชิงจิตวิทยาการควบคุมอารมณ์ได้ในเวลาที่ถูกกดดันคือสัญญาณของ emotional maturity หรือวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูง คนเหล่านี้ไม่ตอบสนองด้วยปฏิกิริยาแต่ตอบสนองด้วย สติ เขาไม่ให้ความร้อนของคนอื่นมากำหนดจังหวะของชีวิตเขาเอง และสิ่งนี้เองที่ทำให้ศัตรูเกรง เพราะพวกเขาจะเริ่มรู้ว่า เราเอาอารมณ์เขาไม่อยู่เลย เราดึงเขาเข้ามาในเกมไม่ได้เลย เขาควบคุมตัวเองได้ดีจนน่าหวั่นใจ ยิ่งคนที่มีวินัยในอารมณ์ยิ่งดูมั่นคง และยากจะถูกทำลาย เพราะไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามเขายังเป็นคนเดิม นิ่งสุขุมและเดินต่อไปโดยไม่เสียศูนย์ ความสงบที่ไม่ใช่การฝืนเก็บไว้ แต่เป็นความสงบจากภายในลึกๆ คือสิ่งที่ทำให้คนร้ายกลัว เพราะมันบ่งบอกว่าเขาไม่มีอำนาจอะไรในใจของคุณเลย สิบสาม คนที่เข้าใจว่าศัตรูไม่ใช่ทุกคนที่ไม่ชอบเรา จึงไม่เปลืองพลังใจไปกับการตอบโต้ผิดคน หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของคนวางตัวดีคือเขาแยกแยะได้ว่า ใครกันแน่ที่เป็นศัตรูจริงๆ และใครที่แค่ไม่ชอบหรือมีความคิดเห็นไม่ตรงกับเราเท่านั้น คนที่ยังไม่มั่นคงในตัวเองมักมองทุกคำวิจารณ์เป็นการโจมตี มองทุกสายตาที่เฉยเมยเป็นการดูถูก และมองทุกคนที่ไม่ยิ้มให้เป็นศัตรู แต่คนที่มีวุฒิภาวะสูงจะเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ไม่ยินดีไปกับเราคือศัตรู ไม่ใช่ทุกคนที่พูดถึงเราคือผู้ไม่หวังดี และไม่ใช่ทุกคนที่ไม่ชื่นชมคือคนที่คิดร้าย การแยกแยะเช่นนี้ทำให้เขาไม่เปลืองพลังใจไปตอบโต้ผิดคน เขาไม่วิ่งไล่ไขว่คว้าการยอมรับจากทุกคน ไม่เสียเวลาอธิบายให้ใครที่ไม่อยากเข้าใจ และไม่หลงกับกับดักของอารมณ์ที่ทำให้เขาลงต่ำกว่าเดิม ยิ่งเขาวางตัวนิ่งและชัดเจนกับหลักของตัวเอง เขายิ่งดูเลือกตอบโต้ได้ถูกจังหวะ และมีพลังในแบบที่คนอื่นคาดไม่ถึง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ศัตรูหวาดกลัว เพราะเขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่จะถูกปั่นด้วยคำพูด และที่สำคัญคุณรู้ดีว่าใครควรค่าแก่การโต้ตอบและใคร ไม่ สิบสี่ ยิ่งไม่เปิดจุดอ่อนให้เห็นยิ่งทำให้ศัตรูเดาใจไม่ได้ จุดที่ทำให้คนหนึ่งสามารถเล่นงานอีกคนได้คือช่องโหว่ ไม่ว่าจะเป็นจุดอ่อนทางอารมณ์ความไม่มั่นใจหรือแม้แต่ความต้องการการยอมรับจากผู้อื่น สิ่งเหล่านี้เองที่คนคิดร้ายมักใช้เป็นเครื่องมือเพื่อควบคุมเหยื่อของเขา แต่คนวางตัวดีจะไม่เปิดเผยจุดอ่อนเหล่านั้นง่ายๆ เขารู้จักระงับความรู้สึก รู้จักยับยั้งคำพูดที่ไม่จำเป็น รู้จักวางสีหน้าให้นิ่งแม้ในสถานการณ์ที่มีแรงกดดัน เขาอาจเจ็บแต่ไม่แสดง เขาอาจรู้สึกแต่ไม่เผยให้ใครเห็น ไม่ใช่เพราะเขาเย็นชา แต่เพราะเขาเข้าใจว่าความเงียบคือเกราะ และความสงบคือวิธีที่ดีที่สุดในการเก็บพลังไว้กับตัว ในทางจิตวิทยาการที่คนหนึ่งไม่แสดงจุดอ่อนไม่เปิดใจให้ใครง่าย ๆ ทำให้คู่ตรงข้ามรู้สึกควบคุมไม่ได้ และเมื่อศัตรูควบคุมคุณไม่ได้เขาจะเริ่มรู้สึกไม่มั่นคง ยิ่งเขาเดาใจคุณไม่ได้ ยิ่งไม่แน่ใจว่าคุณจะทำอะไร เขายิ่งรู้สึกอ่อนแอลงโดยไม่รู้ตัว และความไม่มั่นคงนี้เองที่ทำให้เขาหวาดกลัวคุณ โดยที่คุณไม่ได้ขยับแม้แต่นิดเดียว สิบห้า ความมีระดับของคุณทำให้ศัตรูรู้ว่าเขาไม่มีวันเอาชนะได้ในเกมที่คุณไม่ยอมเล่น คนบางคนพยายามลากคุณลงไปสู่สนามที่เขาถนัด เขาอยากให้คุณแสดงอารมณ์โกรธ อยากให้คุณด่ากลับ อยากให้คุณตอบโต้ในแบบที่ดูเสียศักดิ์ศรี เพราะถ้าคุณเล่นเกมเดียวกับเขาได้เขาก็จะรู้สึกว่ายังพอมีอำนาจอยู่บ้าง แต่เมื่อคุณไม่ยอมเล่น คุณไม่ด่ากลับ ไม่สาดอารมณ์ ไม่ลงไปยืนในสนามโคลนเดียวกัน คุณกลับเงียบนิ่งและเดินออกจากความขัดแย้งอย่างมีระดับ นั่นคือช่วงเวลาที่เขารู้ว่าเขาไม่มีวันชนะ คุณทำให้เขาเห็นว่าศักดิ์ศรีของคุณไม่ลดลงเพราะใครพูดอะไร คุณไม่ปล่อยให้ใครกำหนดพฤติกรรมของคุณ คุณไม่แสดงความโกรธเพื่อให้ใครสะใจ ในทางจิตวิทยาพฤติกรรมเช่นนี้เป็นการสื่อสารอย่างทรงพลังว่า ฉันเป็นคนควบคุมชีวิตของตัวเองไม่ใช่เหยื่อของอารมณ์ใคร และเมื่อศัตรูเจอคนแบบนี้ เขาจะเริ่มเข้าใจว่า ฉันไม่สามารถแตะต้องเขาได้เลย ไม่มีทางชนะคนที่ไม่ยอมให้เราเล่นเกมกับเขา และเมื่อถึงจุดนั้น ความพยายามของศัตรูจะค่อยๆหมดแรง เพราะเขารู้ว่าคุณไม่เคยให้คุณค่าแก่เกมนั้นตั้งแต่ต้น คุณมีคลาสของคุณเอง และนั่นคือชัยชนะที่สง่างามที่สุด ความสงบคือพลังที่ศัตรูกลัวที่สุด ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งกันส่งเสียง แข่งกันเด่นแข่งกันเอาชนะ เรามักเข้าใจผิดว่าการอยู่เหนือคนอื่น ต้องอาศัยความดังต้องแสดงออกต้องชนะทุกคำโต้แย้ง แต่บทความนี้ได้พาเราค่อยๆคลี่ให้เห็นว่า บางครั้งคนที่ทรงพลังที่สุด คือคนที่ไม่ต้องทำอะไรเลย คนที่วางตัวดีไม่ใช่แค่สุภาพ ไม่ใช่แค่ไม่พูดแรง และไม่ใช่แค่มีมารยาท แต่มันคือการเลือกวางตัวด้วยสติ การรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควร เวลาไหนควรนิ่งเวลาไหนควรเดินออก และสำคัญที่สุดคือไม่ปล่อยให้คนที่คิดร้ายมากำหนดตัวตนของคุณ ตลอดทั้งบทความที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วว่า คนที่นิ่งเฉยในจังหวะที่คนอื่นอยากให้คุณหลุดคือคนที่แสดงความมั่นคงอย่างที่สุด คนที่ไม่ตอบโต้ความร้ายแรงด้วยอารมณ์กลับสร้างความน่ากลัวในแบบที่ศัตรูเองยังไม่เข้าใจ คนที่ใช้เวลาสติและความสงบเป็นอาวุธล้วนทำให้คนที่คิดร้ายรู้สึกหมดพลังไปทีละน้อย และที่สุด คนที่รู้จักวางตัวอย่างสง่างาม โดยไม่ก้าวลงไปเล่นเกมของใครคือคนที่อยู่เหนือกว่าอย่างแท้จริง คนที่วางตัวดีไม่ใช่เพราะเขาไม่เจ็บ แต่เพราะเขาเลือกที่จะไม่เจ็บเพิ่มด้วยการตอบโต้อย่างไม่จำเป็น คนที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าเขายอม แต่อาจแปลว่าเขาให้คุณค่ากับตัวเองมากพอ ที่จะไม่เสียเวลาเปลืองพลังกับเรื่องที่ไม่คู่ควร และคนที่รักษาความนิ่งในวันที่โลกกดดันที่สุด คือคนที่เข้าใจว่าความนิ่งไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือการเก็บพลังไว้ใช้ในสิ่งที่ควรค่าแก่การใช้จริงๆ บางชัยชนะไม่ต้องใช้เสียง แต่ใช้การไม่ตอบสนอง เพื่อปล่อยให้อีกฝ่ายแพ้ภัยตัวเอง หากจะจบด้วยภาพหนึ่งที่สะท้อนหัวข้อของบทความนี้ทั้งหมด คงไม่มีอะไรเหมาะไปกว่าภาพของคนคนหนึ่ง ที่ยืนอย่างสงบกลางพายุของคำพูดดูถูก ไม่ตอบโต้อะไร เพียงแค่ยิ้มเล็กๆแล้วเดินจากมา ในขณะที่คนที่ตั้งใจทำร้าย กลับยืนอึ้งหายใจติดขัดและรู้สึกแพ้อย่างเงียบงัน เพราะเขาไม่สามารถทำให้คุณหลุดจากความนิ่งของคุณได้เลย ขอให้คุณมีพลังเงียบที่แข็งแกร่ง มีความสุขุมที่ลึกซึ้ง และมีความมั่นคงพอ ที่จะปล่อยให้ศัตรูค่อยๆกลัวคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องตอบโต้แม้แต่นิดเดียว และทั้งหมดนี้ คือเหตุผลว่าทำไมการวางตัวดีถึงกลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันไม่ได้ใช้เสียงไม่ได้ใช้แรง แต่มันใช้สติจังหวะและความมั่นคงภายใน คนที่ทำได้แบบนี้ ไม่ต้องชนะใครด้วยคำพูด เพราะเขาชนะด้วยความนิ่งชนะด้วยการไม่หลงกล และสุดท้าย คนที่เคยคิดร้าย ก็จะแพ้ภัยตัวเองไปอย่างเงียบๆ โดยที่คุณไม่ต้องยกมือทำอะไรเลย ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้และอยากเติบโตเป็นเวอร์ชั่นที่ทรงพลังที่สุดของตัวเอง ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Unlock the หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณเหนือขึ้นในแบบไม่ต้องเปลืองแรง ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ที่เราจะมาปลดล็อกอีกหนึ่งมุมมองลึกๆที่คนทั่วไปมองไม่เห็น จำไว้เสมอครับ คนที่สุขุมที่สุดคือคนที่แข็งแกร่งที่